ลิปนี้ครับมาดูฟอร์มการเล่นของแฮร์รี่แม็กควายกองหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับฟอร์มการเล่นที่แฟนๆต่างพากันปวดหัวครับไม่ใช่แค่แฟนบอลนะครับเพื่อนร่วมทีมเองก็ปวดหัวด้วย แม็กควายครับได้บอลพาขึ้นมาครับ วนไปวนมาเอ้าพาวนกลับมาเอ้าเลี้ยงไปเอ้าไปชนกับมาติชอีกเอ้าขโมยบอลมาติชไปอีกเลี้ยงวนเลี้ยงวน และสุดท้ายครับทิ้งบอลมาทางขวาครับแล้วไม่แม่นด้วยป็อกบางงเลยครับแม็กควายเล่นอะไรครับช็อตนี้จำได้หรือเปล่ากับเลสเตอร์พยายามจะงัดหนีครับ แล้วพลาดครับเนี่ยฮะดูโอ้โหครับทุกคนครับอืม โดนเสียประตูไปด้วยครับ โอ้โหอึ้งไปเลยดูแม็กควายครับเอาไปชน กับเพื่อนร่วมทีมครับโอ้โหลูกชอครับ ดูฮะในเกมเจอกับลิเวอร์พูล เล่นเอางงไปหมดครับสับสนตำแหน่งไปหมดเลยครับและสุดท้ายเสียประตู อ่ะดูฮะตรงนี้แม็กควายอ้าวมงแล้วยังไงเอาดึงลูกชอยอีกโอ้โห แทนที่จะไปเคลียร์โอ้ฝั่งของซาเปอร์สุดท้ายเสียประตูครับบอลอยู่ตรงนี้เอาโดนฉกมาครับ มิชชี่บัตชูอายี่เร็วกว่าครับแม็กไกวทำยังไงวิ่งตามมาฮะสุดท้ายครับ เนี่ยฮะไม่ทันเลยครับโอ้โหฮะ นี่คือฟอร์มของแฮร์รี่แม็กไกวครับที่แฟนๆทางปวดหัว